ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่น Half-Life สอง Update นะครับนะอยู่ใน Chapter Nova Prospekt นะครับนะมีกระค้างนิดนึง <laughs> นึกชื่อ Chapter มันเกิดไม่ออกนะครับ ก็ถ่ายต่อจาก Chapter เมื่อกี้นี้เลยนะครับ คือว่า เดี๋ยวไม่มีเวลาทำใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับ นะ ก็ถ่ายต่อกันเลยนะครับนะถ้าเกิดพูดแบบ เหนื่อยๆบ้างอะไรแบบนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าพูดติดต่อกันเลยนะ อืม ตอนนี้เรามาอยู่ในคุกแล้วนะครับ เอ่อ คุกนี่มันมีอะไรไหม ไม่มีละ คอมไบตายห่านหมดแล้ว คงโดนไอติดรอยบุกเข้ามานะครับ นะ ตรงนี้มีทางไปด้วย เฮ้ย headcrab มาเซอร์ไพรส์ <laughs> เวลามีตัวอะไรเซอร์ไพรส์นี่ก็มักจะเป็น headcrab หมดเลยอะ ในทางนี้เป็นทางตัน มานี่เลย ล้มไปซะ ไม่ล้มอ่ะ เออ นั่นแหละ นะครับ ไปทางไหนดี ไปทางนี้ ไปไม่ได้ อ๋อ ต้องไปทางนี้ แล้วทางด้านบนอ่ะ ไปต่อไม่ได้ละนะครับ เครื่องนี้ทำอะไรลงไป เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงโดนเนี่ย เรียกอีตลอยมาดิ มาไม่ได้ เอาเลือดก่อน เลือดจะได้มาอ่ะ ปิดไฟฉายมันก็ดีนะครับ แบบผมเป็นคนที่ชอบเปิดไฟฉายบ่อยมาก ไม่รู้เป็นไรนะ แล้วมันก็เสียพลังบ่อย มารีบไปเลย ไอห้องหลังห้องนี้มีอะไรไหม ถอยไป เฮ้ยสะพาย หมดละ แล้วก็เต็มละ เดินชนแม่ง เดินชนแม่ง ไปต่อ เฮ้ย ไปยืนอยู่บนหัวปืนแบบนี้มันอันตรายชัดๆ ไอ้ตรงนี้น้ำคงไม่เป็นกระแสไฟฟ้าใช่ไหม โอ้โห เราโดดขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ โคตรลัด <laughs> เสียงกระจกแตก เฮ้ย กระจกแตกแล้ว เอา headcrab หนีก่อน หนีเป็นไปไหน ไอตัวนี้มันฆ่ายากเถอะวะ น่ะ เอาลูกซองยิงแม่งเลยนะครับ ลงไป เฮ้ย เสียงอะไรวะ ด้านล่างนี้มีอะไรไหม ไม่มีจริงเหรอ แต่ห้องพวกนี้มันมืดจริง ของไม่มีอะ เอ้า แล้วเดินบนขอบอันไหนเนี่ย อืม ห้องพวกนี้จัดฉากหมดเลย <laughs> ให้ของมันก็ดีนะ เฮ้ย บนนั้นมีเทอร์เลน เอานี่ไปกิน เฮ้ย ล้มหมดเลยเหรอ โคตร Amazing ตรงนี้มีของ เปิดซะ ฮะ เยส เกาะให้เยอะอย่างนี้ก็แจ่ม โอ้ย ลูกกระสุนลูกซองด้วย อยากได้ของที่เราต้องการพอดีเลยนะครับ ฮะ loading Loading บ่อยจัง คราวนี้เราคงไม่เจออุโมงค์แล้วใช่ไหม ของเอ้ยเอสแคปเกือบได้กินเราแล้ว ตรงนี้ขี้เกียจพังอ่ะเอานี้ไปกินเลย หลบนิดนึง <laughs> เออ แล้วทางแบบนี้ มันอย่างกับห้องบอส อ้าวแล้วลงมาละ เสียง โอ้กอส มีถังระเบิด เอาวางไว้ก่อนดิ เฮ้ย แล้วมันมาทางนี้ มาทางนี้ ยิงถังสิเฮ้ย โอ้ชิต เปิดกล่องก่อน เอานี้ไปกิน เอาไปกิน เอาไปกิน เอา เฮ้ย Are you freaking kidding me? ตายเลยเหรอ <laughs> อาร์ พี จี สามนะตายเลยนะครับ นี่เล่นในระดับ normal วะเนี่ย สงสัย hard คงจะ คนต้องใช้ของหมดห้องเนี่ย <laughs> นะครับ ใครมี อาร์ พี จี ก็ยิงยิงไปเถอะนะครับ นะ เราคงไม่เจอกันชิปในคุกอะ เหมือนว่ายังเก็บของไม่ครบอะ อ๋อ ครบแล้ว ช่างแม่งไปต่อ ขี้เกียจเปิดทาง เอ้า มีถังระเบิด โธ่ลืมใช้ อ้าวตกใจหมด ตามมา ไปจัดการ เราก็ไปช่วยอีกแรงทีครับ เฮ้ยอย่าขวางสิเฮ้ย มันโยนระเบิดมาคอมไบ ไอ้ แมนแฮกอีกแล้ว เดินเข้าไปชน เดินเข้าไปชนประหยัดของหน่อยนะครับ แล้วใครมันยิงอยู่วะ อ๋อ มีเทอร์เลนอีกยานา โยนเข้าไปได้ไหม เอ้า ชิบหายละ โยนเข้าไปไม่ได้เหรอ เสียง เสียงแมนแฮก ข้างบนคอมไบเยอะจัง แล้วมันไม่ตายด้วยนะ อืดไปไหนเนี่ย เอาแล้วผมยิง <laughs> แอนติลอยตายหมดเลย ไปจัดการเลย กระสุนนี้จะหมดละ แล้วมันทำอะไรอยู่เนี่ย เอาปลั๊กออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แน่ ทำอะไร เออ แอนติลอย กู๊ดเวิร์กมาก นั่นนี่ วัติการมันโดนอะไรวะ เปิดนี้ก่อนเลยไม่รู้แหละ ไว้กระสุนแมกนัม เอาออกไป ทางนี้ใช่ไหม กล่องด้านล่างไม่ใช่กล่องสะพาย อุ๊ย <laughs> ไม่ได้ดูอ่ะ โอ้โน จะตายแล้ว อย่างนี้คนต้อง อืม อย่าพึ่งดิเฮ้ย เมื่อกี้รีบวิ่งไปหน่อยกำเลย กำเบย ขอแล้วโยนระเบิดชิงแล้วกันนะ เอาไม่โดนอีก บ้าเอ้ย อืม เอาอีสีแดงๆนี้รู้สึกระแวง กล้องอะไรเนี่ย ไอ้คุกที่เราไปเมื่อกี้นี้ว่ะ อ่า ตรงนี้มี ได้ยินเสียง เอามีอีกตัวเหรอวะ ไอ้ตัวนั้นอะ อืม ไอ้กล้องอย่างงี้ เปิดประตูแป๊บ เราก็รีบลงไปดีกว่า เมื่อกี้เดินชนระเบิดเฉยเลย โอ้ไม่น่ารีบเลยอะ มาทำไม ไม่ตายด้วยนะ เอาระเบิดไปกิน เลือดใกล้หมดละ โยนระเบิดไป มันโยนข้ามได้ปะวะ ยิงก่อนยิงก่อน ไม่รู้แหละ เข้าท่อละ ลาก่อย เอ็มติดร้อย อันนี้คงต้องเอาอะไรไปยัดอีกใช่ไหมเนี่ย เอาเนี่ยแหละ พังไหม พังสิ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าเกิดรีบไปนิดนะ สงสัยคงต้องใจร้อนนิดนึงนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเสียชีวิตกันพอดีนะครับ เอาละคานสิเฮ้ย เยส ออกมาด้านไหนเนี่ย ใคร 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 ออกไป เดินชนดีกว่านะครับ ประหยัดกระสุนดี แมมแล้วโดนยิงด้วย เย่ของ โอ้ยแอนติลอยมาเป็นฝูงเลย loading นะครับ อเล็กอยู่ไหนวะ <laughs> ช่วยกูที มีกับดักระเบิดอีกไหมเนี่ย จะได้ต้องอือหือพูดถึงก็มาเลย ยิงสิครับ รออะไร แล้วเสียงใครพูด ด็อกเตอร์บีนเหรอ ผมถูกเชิญไปกล่าวอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับกองกำลังเหนือมนุษย์ Overwatch ของ ซิตี้ สิบเจ็ด เกี่ยวกับความสำเร็จเร็วๆ ที่สามารถควบคุมตัวกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ต่อต้านได้ ผมขอกล่าวว่าผมรู้สึกเสียใจ ที่เกิดความรู้สึกยินดีอย่างจริงใจ พร้อมกับความผิดหวังอย่างรุนแรง แต่ผมคงไม่สามารถทำหน้าที่เป็นผู้บริหารได้ หากผมไม่เปิดเผยสารที่ผมได้รับจากผู้อุปถัมภ์ สารอะไรวะ คือตอนนี้แม่งก็ต้องแปลแล้วก็ต้องยิงไปนี่มัน การควบคุมตัวเอไลเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง โปรดอย่าเข้าใจผิดและในขณะที่เป็นความจริงที่ว่าเราสามารถควบคุมตัวเขาเมื่อไหร่ก็ได้ ในหลายปีที่ผ่านมา การควบคุมครั้งนี้อาจมีผลอย่างคาดไม่ถึง เฮ้ยทำไมมันยาวงี้วะ กลุ่มต่อต้านจะมองข้ามไปไม่ได้เลยว่าที่ด็อกเตอร์แวนส์โดนจับมา เป็นผลมาจากการให้ที่หลบของกอร์ดอนฟรีแมน นี่จะทำให้สมาชิกคนต่อต้านกลุ่มอื่นๆ ต้องคิดอีกรอบก่อนที่จะให้ที่หลบภัยกอร์ดอนฟรีแมน มันจะทำให้พวกเขาต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับความจงรักภักดี อาจจะทำให้บางคนหันหลังกลับมาหาพวกเรา โอ้โห ใครจะไปหามึงวะ คือแม่งยาวจังเลยวะ ฮะ ยาวไปไหนเนี่ย โอ้ใกล้ตายแล้ว เฮ้ย อย่าพูดมากดิ no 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 อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ชื่อเสียงของด็อกเตอร์ฟรีแมนเป็นสิ่งที่ทำให้พวกคนทรยศมอบวิญญาณเพื่อช่วยกระจายความลับอันวุ่นวาย เฮ้ยไม่แปลแล้วว่ะนะครับ บอกตรง แม่งพูดมาชิบหายอีด็อกเตอร์บีนบ้า เฮ้ยมีคนไปใช้ปืน คือต้องใช้สมาธิด้วยไง อย่าพึ่งดิ ยาวจริงนะครับ คือว่าเดี๋ยวแปลไม่ทันขึ้นมาในชิบหายเลย เดี๋ยวใส่ซับมาให้แล้วกันนะครับ เฮ้ยเอาลูกโม่งไปแดก คือว่ามันอาจจะเป็นคำบ่นๆหน่อยนะครับ อาจจะบ่นๆหน่อย ไม่น่าจะสำคัญอะไรมากนะครับ แล้วพูดยาวอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว no แล้วโยนระเบิดมาอย่างนี้ ขอเลือดเถอะ help help เฮ้ย ใครยิง ใครยิง แง่ใกล้ตายแล้วอะ เลือดพีซ เลือด แล้วเราต้องไปทางไหนวะ เมื่อกี้เราขึ้นมาทางนี้ใช่ไหม แล้วเหอะเลือดสักอันหนึ่งก็ไม่มีให้ แสดงว่าเราต้องไปทางนี้ ไปดูทางนี้ก่อนมีของไหม มันไม่มีให้เลยสักอันหนึ่ง เราก็ชิปหายแล้ว เราต้องให้แอนติแอนติลอยไปแทนแล้วแหละ นะครับ เราคงจะ <laughs> ถ้าเกิด เอ ไอ มันจะเดินอย่างนี้อะ ไปเลยไปเลย เฮ้ยไม่ต้องกลับมา สู้ต่อไป <laughs> นะครับ เยสมากำลังเสริมอีกตัวหนึ่ง เย่ เดี๋ยวโดนยิงตาย มาอีกแล้วหน่วยกำลังเสริม ไปตรงนั้นต่อ ยังไม่เชื่อใจ ไม่มีใช่ไหม เฮ้ย รีบไปด่วน เราไม่อยากโดนยิงตายอะนาย เฮ้ยมีเทอร์เลนว่ะ เทอร์เลนนั่นอยู่ไหนแต่ไม่รู้ละ โยนระเบิดไปก่อนละ ดูนั่นใช่ไหม เฮ้ย อ้าวพังหมดละ แง่ เฮ้ยหยุดพูดได้แล้ว เอาไม่มีเลือดให้ มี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  โอ้ย ได้เลือดแล้วเหมือนสวรรค์โปรดนะครับ ขอเลือด เติมเลือดสักแป๊บหนึ่งนะครับ กอดด้วย เย่ ของเต็มละ
Pass along the message I have received from
ไอ้ตรงนี้มีอะไร
benefactors.
ไอ้นี่มันคืออะไรวะ ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร เมื่อกี้มันคอมไบอิเลียนนี่หว่าอิลิท
It's true that conceivably we could have taken him at almost
ไปต่อ เมื่อกี้เรากดสวิตช์อะไรแล้วใช่ไหม ไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ
unexpected.
ยังไม่ได้กด เกือบไปแบบไม่ได้กดของแล้วไหมล่ะ
Gone unnoticed by all resistance
เย่คุกเปิดอะ ไปแดกแม่งเลย นั่นแหละนะครับ และไอ้พวก พวกลูกศรนี่แม่งยิงกับเดียวตายเลยอะ loading นะครับ คือดรบีเนี่ยอาจจะแปลให้นิดหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดพูดมาอีกเนี่ย นะถ้าเกิดเป็นประโยคยาวก็ไม่ขอแปลแล้วกันนะครับ อืม แม่งบ่นนะครับ ไม่ได้มีส่วนสำคัญเลย <laughs> ไอ้กล้องพวกนี้มัน คอมไบมันเตรียมดักรอเราไว้อย่าง อย่างว่า เอาเนี้ยเอาระเบิดไปกินดีกว่า พวกเองก็ไปด้วย ไปแดกแม่งเลยนะครับ ตายหมดละ เฮ้ย เทอร์เลน อันนี้พวกแกนติดรอยก็ไปไม่ได้ เย่ลมละ ในต่อดี เลเซอร์ กลัวเลเซอร์มากๆ เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้ามานะเฮ้ย อืม ถ้าเกิดเมื่อกี้เดินไปอ่ะ มันละไม่ระมัดระวังเนี่ย แม่งคายเวลี่เลยครับ ร้องไห้หนักมาก เฮ้ย เดินเข้ามาทีมีอีเวนต์เลยเหรอ ขอหลบแป๊บ อย่าโยนระเบิดมาก็ หนีก่อนเลย แล่นติดรอยไม่ฉลาดเลยเนี่ย เข้าไปแดกมัน โอ้โห เอาลูกซองมาเป่าเราอย่างงี้ นายคิดยังไงอะ เอาปืนนี้มั่ง เอาเมื่อกี้เรายิงไงติดรอยตายเฉย เอามาอีก ไปแดกมัน ไปแดกมัน เอาปืนนี้ไปกินมั่ง แมกนัมแรงดี จังหวะนี้แหละ รีบฉวยโอกาส ตรงนี้มีรูด้วย ฮะ โอ้ยลอยลึมันจะเอาอะไรมา ขอโยนระเบิดไปแล้วกัน ไม่ตายอีก เมื่อกี้มันโยนตัวไหนไปอีกตัวหนึ่งอะ โอ้ยของ เต็มอิ่ม อ๋อ มันโยนลงไปในอ่างนี้นี่เอง ตายซะเถอะ ตรงนั้นยังมี turret อยู่เลย ล้มละ ลูกโม่งไปแดกนะครับ แสบกับเราไปเยอะ เฮ้ยตรงนี้มีกล่องอีกเกือบพลาด กระสุนปืนสั้น รู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นละ <laughs> มีอะไรไหมเออระเบิด อืมเอาบังกูอีก อืม มันก็ช่วยได้นะครับไอ้พวกนี้แต่ข้อเสียคือแม่งชอบบังนะครับ นามีถังระเบิด แล้วก็มีระเบิด อือหือ รอสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ว่าจะติดระเบิด ชิบหายละ หนีไปไหน มันหนีไปได้ละ ไอ้พวกนั้นทำไร เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยิงเรา โอเค เกือบชิบหายแล้ว นั่นแหละ ยิงระเบิดแม่งเลย ออกมาทำอะไร ไอ้พวกไอ้นั่นด้วย นะจัดการหมดแล้วโคตรเปิดคอโคตรไม่คอยตอนนี้ นะครับ อ่า เฮ้ย เทอร์เลน แล้วนี่มันอะไรแก๊สรั่วเหรอ ลองยิงดูดิเออ เก้เทอร์เลนล้มไปอันหนึ่งอะ ไฟคงบังอยู่ใช่ไหมอีนั่นก็ไปแดก ไปเก็บของก่อน มันมีระเบิดอยู่อันหนึ่งอะ ปิ้วปิ้ว เฮ้ยตรงนั้นก็มีว่ะชิบหายแล้วกระสุนหมด หมดเกลี้ยงเลยเราปืนยิงให้มันล้มได้ไหม หลบตรงนี้ก่อน จากนั้นก็เข้าไปบุกล้มแม่งเลยนะครับ เกือบตาย อันนี้เอาปืนยิงดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยใกล้ตายแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเทอร์เลนอีกแล้วอะ มึงตั้งหาอะไรนักหนา ปืนสั้นมันล้มได้ผมจำได้ ไม่ดูแล้วรีบไปละ จัดการ มาเยอะอย่างนี้จัดการได้แน่นอน <laughs> ล้มหมดเลย เฮ้ยเสียงรถไฟปูน อืมแล้วมันรอดักหน้า โดนรั้วอีกรั้วขวางจัง ใกล้ตายละ ใกล้ตายละ ของ <laughs> เย่ เลือดยังกับสวรรค์นะโปรดปิดไฟฉายแป๊บ เกาะด้วย เสียงอะไรวะ อ่าเกาะเต็มแล้ว ผมว่าต้องเป็นตัวที่ไม่ค่อยดีแน่ๆเลย นั่นไงไอเสียงแบบนี้ หยิบถังมาสิครับรออะไร แล้วคอมไบไม่ทำอะไรเลยเหรอ คือแบบว่าจะรอดักให้มันยิงกันนะครับ แล้วพอคอมไบตายหมดเนี่ยเราก็ค่อยสอยมันอย่างนี้ไง ชิดหายแล้วไง เฮ้ยอย่าเพิ่งเออชนของไปก่อนนะ ทางตันหลบ เอาเป็นมาทาดอร์นะครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ย ไม่มีของให้เลยเหรอชนดิ เสาพังละ เอานี่ไปกิน เออไอคอมไบบอลนี่ผมก็ไม่ค่อยใช้เหมือนกัน เอาไปกิน ชนไป ชนไปนะครับ มันไม่มี อาร์ พี จี อ่ะ มี อาร์ พี จี อย่างนี้ก็ใช้ไปนานละเฮ้ยอย่าเพิ่งชน เฮ้ยมีอันนี้อยู่ เอาไป เอ้าตายแล้วเหรอตายไม่มีเสียงด้วยเสียไปลูกนึงเลยอ่ะ โธ่ เอาละแอนติลอยหายหมด ถอยไป ของ อืมมาถึงไหนเนี่ย ไอ้ตรงนี้มีซอมบี้อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก เอสแคป เมื่อกี้กับลงไฟอะ สูงจัง ก็ไม่สูงมากนี่หว่า เสียงอะไรวะ อันนี้มันเครื่องอะไรวะทำไมมันดูน่ากลัว อือหือแล้วลงมาปิดทางอย่างนี้ ไอทางนี้มีทางไปด้วย ให้มาทำเพื่อ น่าไปตรงนี้ดีกว่า โหเสียง ลงไปลงไป อือหือ ผ่านนี้คนเหนื่อย <laughs> loading นะครับ อืม อ่าก็มาถึง chapter Entanglement นะครับ นะ ตรงนี้ก็ จะเจอกับอเล็กหรือยังก็ไม่รู้น่าจะอยู่ข้างหน้านี่เองเสียงรถไฟเจอแล้ว นะครับก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละนะครับ <laughs> โคตรเหนื่อยอะ ทำมาสองคลิปเลยนะครับก็ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบาย